อะไรย่า
นะนั่นเด้น้ำนี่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 แต่ถ้าถ้าเบิ่ง
อ๋อ มีทีกันไปหรอกนะดูแล้ว
เออนั่นล่ะมันเอาไปเฮือเท่าสองโคตร
เอามาเลย
อยู่หันเด้
น้ำโคกอะนะ
เออ
โน่นคิดถึงย่าแล้วย่า นั่น คิดถึงย่าแล้ว
คิดถึงพ่อก็คิดถึง
ที่น่านก็หนาวมาก ถ้าแถวจำปาดงคงหนาว นะคะหนาวค่ะ
อ้าวสวัสดี
เลือกกลับบ้านนั่นแหละ บ้านเรา
นี่นะคะ นี่นะคะ
อุ้ยมันไม่ใช่จับขนาดนั้นหรอก
นะ
ว่าเสียงแววไวแววแววแวว
อ่ะ ตัวให้มันน้อยนะมืด
ข่อยย่าน
โอ้ย
ตอนใหญ่โพด
ซ้ำนั่นละต้องข่อยกระทำกันนี่
ข่อยย่านมันได้ยินแต่ว่าเสียงจิ้งหรีดนะมันเข้าดีดีนะ
บ้ากันซอยมันใหญ่พวกกับไม่นานอ่ะ
ซ้ำกันนะ
เสียงจิ้งหรีดโอ้โห
ซอยเฮ้ยอีแน่มัน
ดังมาก
เก็ซอยซ้ำของเท่านี้นะ
เอาไปดูย้อนหลังใช่ไหม
ฮะ
ผักเอาเลยวะ
ไปดูย้อนหลังมันเข้าเลย
อืมซอยซอยรถ
ไม่เอฟ ซีคอมเมนต์มาว่าเสียงจิ้งหรีดดังมาก
เสียงเพราะว่า
เสียงจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
เสียงวีดวีดวีดนะ นั่นเห็นบอก
มันติดไหมเราเสียงจิ้งหรีด
เวลาเขา เวลาเขาไลฟ์อยู่แถวอัน
ครับดีเดี๋ยวก็ไม่ไปเลย
บ้านน่ะนะเสียงจิ้งหรีดมันเห่านะมันดังนี่มันมาเสียงจิ้งหรีดดัง
ยามเสียงคนเบาบ่ยิน
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เฮ้ยนี่ก็เสียงคน
วันนี้นะคะบ่าวมืดนะคะครอบครัวนะคะ
อ่ะ เอาพระเจ้าได้ไหม
ส่วนยาก็ทำกับข้าวให้น้อง
ฮ้อนอยู่บ่เลยข้าวเจ้า
สองหนึ่ง
ฮ้อนอยู่ได้อุ่นอยู่
เออกินข้าวเจ้า
คุณสุราง อิดดาโอ้สวัสดีค่ะคุณพยัคฆ์ สวัสดีค่ะ
อยู่ วันนี้อยู่
เอ้
สองสามช่องนะคะ
ยไม่ได้ เอ้ยลมพัดหนาวหนาวหนาว
ให้กำลังใจ
เดี๋ยวแต่มาแต่งก็อยู่ในมองโคกกันเลย
ลมพัด
เออนี่ก็โทษโทษโทษน้อยนี่ก็
แรง
หอมภูบ่หรือว่าหอมผักหอมดอกสะเบง แห่งภูเหล็กไฟ
ยาม หอมดอกสะแบงยามฟ้าแดงคำลงมา นี่แม่นอันพูดได้ไปนะคือลมหนาว
คุณโฮมสวัสดีค่ะ
มีระเบานะ หอมดอกสะเบงแห่งภูเหล็กไฟลุงพันธุ์
เอาทำไมมีตัวนิ้วอะไรไอตัวนั้นไม่มีตัวนั้นอยู่กับหมิวเหรอ
ของลุงพันธุ์
ตัวไหน
ไอตัวที่มาไอไอมีบุญอ่ะ
ไม่มีมันมันก็อยู่แถวนั้นแหละเอาเพื่อนมัน
เออ
อ้าวไปไปนี่
วันนี้เขาจับติดไอ้นี่แหละ ที่เขาจับติดได้ ไอ้นี่ คอยจะอยู่ได้ไงคอยนั่งเงี้ยมันก็ยังตาหวานก็ยังจะหลับ
ตื่นที่สองที่สาม
ก็ ก็ต้องนอนแบบนี้แหละ
ร่างน้ำน้ำใหม่คือว่ามาหอยกันนะ
ตื่นตีสามตาสว่างเลย
ฮะ
น้ำใหม่คือว่ามาหอยนะ
น้ำไม้คือแม่มาห้อย
มาหอยไปในกระดานนะใหญ่ไปใหญ่มาอยู่ร่างน้อยๆก็ได้
อ๋อน้องไม้ เอฟ ซี ส่งมาแล้วบอก
เออ
เก็บยัน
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 ป้าดาจะได้ก็เอาขึ้นไปโลดป้าดา จะ
ว้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซีกกอกค่ะ
เขาย่าไม่ได้นึ่งข้าวใช่ไหม
มันข้าวมันเหนียวว่าจะให้มันกินข้าวเหนียวนะมันไม่กิน
โอ้ยมันเอาไปที่แผลแบบมันนะ
โอ้ย
เอาไปแบ่งเอา
นี่พูดถึงว่าเอาตูดมาไว้ห้อยนี่นะมันนะ
จะเอาปอฟางมาหมัดอ่ะ มันหอยเลย
มาแม่ป้าดามากินน้ำมันไหมนี่
เออฉันจะไม่กินบ่
กินเยอะค่อยเอาอย่างก็เอาเอาข้าวไปให้น้องก่อน
ค่อยกินแล้วก็ใครจะรับผิดชอบเนี่ยท้องค่อยเนี่ย หาพ่อไม่ได้
ออกเรือเหรอ
เออแบบมืดที่ไม่หนาว แบบมืดไม่หนาวเลย
บ่หนาวเลยมัน มัน
อืม
แม่นบ่
เพิ่งหนาว
อาสตรีอะไรนี้ป้าชาวบ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกัน ตีสี่นะคะ เอฟ ซี จ๋าไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ
เอามันก็เหนียวอยู่เลย
นี่ ดูดิ คนดู
คุณรู้เท่าไหร่
คนดูแบบ อ่าร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเวลาลงไลฟ์ดูไหมก็ดูกี่นาทีอ่ะ
ของค่อยก็
สองนาที
นี่แค่สามสิบคน
มืด แล้วเวลาตอนเช้าอ่ะอ่าไลฟ์อ่ะคนเข้าดู สี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบสูงสุดอ่ะเจ็ดสิบเพราะว่าเขายังไม่ตื่นนอนกันใช่ไหม แต่เวลาลงไลฟ์ดูไหมเท่าไหร่อ่ะ เก้านาทีอ่ะดูดิมันแตกต่างกันเยอะเลย
มากินข้าว เอฟ ซี
ช่วงนี้ยังไม่เลิกงานเลยนะ
ฮะ
ตอนเช้าก็นอนดูคลิปอ่ะ
มา ย่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ตำแตงอีกก่อนเด้อ
ไหนแซ่บอ่ะ
บอกว่า ตำแตงนี่ไม่น่าจะพอนะมันมีจานเดียว มันต้องมีสองจานนะ เพราะว่าพี่ค่อยกินก็หมดแล้ว อ้าจะกินหลายปลาดำบ่สิ มันไม่อิ่มนะมันไหนนะ ไปลองเบิ่ง
เห็นเฮาคือมันเสด็จน้ำให้มันกินแห้งมันมากแล้วมันมีแต่อันนั้น
ต้องซื้อโอ้ยซื้อหมูก่อนมันยังหมูอีก
ฮะ
ขอบคุณนะคะคุณมนตา
ซื้อหมูก่อนยังขี้หนูเนาะ
ข้าวไม่ได้นึ่งได้นึ่งหรือเปล่า
ย่าที่จำเต็มให้น้องเหรอ
ข้าวเย็นนี่แหละ
เออ เพราะเราตำแตง
ถ้าเย็นถ้ามันกินได้ก็กินไปเลยแหละ
คุณสุริยาป้าดา อะไรนะ ป้าดาด้าใส่กางเกงสีแดงฟ้าจัง
เรือหมูไปลอง ของใหม่ว่ะ มือใหม่มือใหม่
สีชมพูสีชมพู
ย่างเนอะ
วันนี้เป็นวันอังคารนะคะก็คือเป็นชมพูชั่วชั่ว
อันนี้ชมพูทั้งตัวเลย
วันนี้ดาด้าใส่ชมพูทั้งตัวเลย
ดูสิ ชมพูทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัว
ไม่ต้องไปเอาไปเถอะ เพื่อแม่ห้อง
ฮะ
เพื่อเมื่อขับมาสายเอง
สวัสดีค่ะคุณมาลีสวัสดีค่ะคุณตาลีสวัสดี
อยู่บ้านกับของอีเหล่
มา
ค่ะ
ตั้งหลายเลย
โอ้ของหลายอยู่บ้าน
อืม
เรือนหลังบักใหญ่มีแต่ของ
มันจะของเลย
รกคือหยังนี่
มา
แฮ่งหลังใหญ่แฮ่งรกจั่งวะ
ไม่ยาไปเก็บ
เก็บพอหลวมตัวนี่แหละนอนบัดนี้ ของยังสิน้อย
จะไม่ได้ของบ่
เรือนมันน้อยมันก็บ่ซื้อของเข้ามาเนาะ มีหม้องไว้หลายโพด
เห็นมาอยู่แถวบ้านเฮานะเฮือนหลังใหญ่เท่าเลยก็เต็ม
เนาะ จากมาแต่สิเลย
แม่น
เออหมดอ่ะ
เรือนสองชั้นมันซึ่งเป็นหม้องเก็บของ นอนทางใต้
เหงา
ทั้งเครื่องเก็บของบ่
คุณวราพร
จำปา
หึ
จำปาหิวบ่ลูกมานี่
สวัสดีค่ะ
ทั้งเครื่องเป็นห้องเก็บ
มานี่
คุณมนตาเป็น
ของ
เออ
กำลังใจให้นะคะ
เดี๋ยวแม่พากลับบ้าน
บอกว่าแม่จ๋าพาหนูกลับบ้านหน่อย
ไม่แน่นะอาจจะไปอยู่กับเขาสักหนึ่งไลฟ์หนึ่งชั่วโมง
อ่า
หนาวพัดไม่แดดฮ้อนเลยเนาะหนาวพัดหนาว
ไปไล่กับเสือนะพาเด็กกันไปไปไล่กับเสือ
มื้ออื่นผู้ใดไปโรงเรียนแหน่ ไปพบไปทุกคนคนบ่
หนาวพัดหนาวตลอดเลยหนาว
ถามหน่อยเด้อ
ไปดิ
ถามหน่อยเด้อ
เออแต่เนี้ยลงมานอนน้ำเขาอยู่
อะไรอะ
ว่าเนี่ยแล้วลงมานอนน้ำเด็กน้อยแล้วไปปาแตนเขาลงมานอนนำ
ผู้ใดไปแหน่ ไปถ้าไปสองคนก็จะเอากุญแจรถไปให้
ย่าเหรอ
กุญแจมอไซค์ ขี่เลย
สองคนซอยน้องเขานะบ่
อืม
<laughs> เราเบาค่ะ
เอ้าเขาบอก เขาบอกให้หัดขี่มอไซค์ไป
อาจารย์ก็ห่มผ้าคลุมหัวเลยเวลา
เฮ้ยโอมยังมากเลยไอ้น้ำมนต์ยังมากเลยอ่ะ
นั่งห่ม
เออมักอยู่แล้วพอเขาไม่รู้ที่
หนาวปานนี้เขาสีอันนั้นอยู่บ่
ฮะ
หนาวปานนี้เขาสีที่ไม่ไปเที่ยว
บ่ให้ขี่มันก็บ่เก่งอะเนาะ
เอากันเหรอ
อยู่บ่
ที่บ้านบ้านเดือนั่งอย่างนี้เลยเวลา
รอพี่ให้
ก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
มันเย็นมาก
เบิ่งแต่คนนั่นแหล้วมันสิไปคิดหมู่ คิดรถหรอก
เออมีอ๋อมีที่
เบิ่งแต่คนมันก็รู้แล้ว
อ๋อมีที่ ที่เอาไปนี่ก็ยังเขาคนพาไป
อย่าครับยามเจ้าของมันคือมึนแท้บัดน่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ป้า คุณบัก ต้นดีนะคะยังอยู่นะคะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี สาวหนู
อืมคนพาขับรถให้ข้อยเดะเขาเจ้าถิ่มแต่กุญแจไว้ให้
ไปเลยวะ
อยากเป็นก็เป็นโลดอยากหัดขับก็หัดเอา
ไปเลยวะ
ฮ้าย เบิ่งเอาตั่วเขาเจ้าขับจั่งใดเนาะ เขาเจ้าก็บ่กล้าขึ้นนำเราแหล้วเขาเจ้าย้านตาย
แต่จะขี่เก่งก็จะขับเป็นอยู่ในรถใหญ่
มีสองแม่ลูกสองทำกับข้าวกันนี่
เอาไปยังไงย่านแล้วว่ารถพันหลายรถพันอันนั้นแหละ วันไหวพอมันจักเราไปป้องเลย
คุณนงรักสวัสดีค่ะ
เห็นเขาขี่โอ้เขาคือเก่งถ้าไปได้
ในกรุงเทพมันปวดหัวคัก
แม่น ในกรุงเทพยังหลาย
โอ้ยอยู่ได้อะไรก็เอาแล้ว
บ่มึนบ่ได้เดะกรุงเทพ จะบ่ได้ออกจากซอยแน่ครับบ่
คุณน้อง
ออกไปไม่ได้เลยสิ
สาวช่องนะคะ
มาท่าเขาเจ้าจอดให้เขาเจ้าบ่จอดได้
นะจะให้รถหมดไม่หมดสักทีเลย กันให้ว่ากันไปกรุงเทพกันเบิ่งกันเบิ่งแล้วเขาขึ้นไปได้กันเบิ่งกันเบิ่งกันว่ากันเราไปได้อยู่เนี่ย
พรุ่งนี้ก็ มีรำแต่เช้าเลยนะคะ คืนก็
ไปได้เซ้ยเขา
ก่อนที่จะรำใบสีเนาะ
บางทีนะเขาลำไม่มี
อืม
แต่คุณเนี่ย
จักสามสิบเพนเลยนะ
คุณสุมน คนที่เขามา ทำใบสีเขานอน ไหนเลยคะป้าเขาไม่นอนนะคะเขานอนสว่างเลย
เขาจะทำสว่างเลยตื่นเช้ามาก็ก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าว
เขาทำสว่างเลย อืม
เขาก็จะทำแบบนั้น ถ้าเขาทำไม่เสร็จนะเขาจะไม่กินข้าว เขาจะทำให้เสร็จเลย
ย่าเห็นไหมผู้หญิงสองคนนะเขานั่งเย็บใบสีเขานั่งพับเพียบอ่ะ
เออเขาเขาทำไปเรื่อย
ปีนี้มีประสบการณ์แล้วบ่มากลางคืนเลยเนาะ
โอ้ยเขาไม่ได้นั่งคัดสมาธิเหมือนเราไง
ๆเขาว่าเขาว่ามันปีหน้าน่ะตอนแรกนี่แหละอันมืด
เออนอนหาจังซี่ละ
เออถ้าเบิ่งเลยเมื่อแรงนี่นะ
ข่อยก็อยู่ ข่อยก็อยู่ปีนั้นน่ะ
ถ้าดูเลยเมื่อแรงนี่
รถจอดอยู่ข้างหน้านี่
อืม
เล่าแล้วโทรหาข่อยคนแรกก็นั่งของมอกอยู่ไอ้นี่แหละ
บ่
นั่งของมอกอยู่หน้าห้องน้ำ
บ่
ตอนขี่มอไซค์มา
คุณเทตะวันสวัสดีค่ะเนาะ
นั่งของมอก เบิ่งรถ ก็ขี่รถไปปุ๊บย่างออกไป
สุมน
มาเบิ่งแน่บอกเขาว่า
อืม
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยเป็นอะไรเลยเดี๋ยวมีพ่อเขาเลยจะมืดเลย ไม่เผ็ดบ่